อดีตสสราชบุรีผันชีวิตมาปลูกกล้วยน้ำว้าสายพันธุ์ปากช่อง 50 มีลักษณะเด่นเป็นพันธุ์ที่เพาะจากเนื้อเยื่อ ลักษณะลำต้นสูงใหญ่ ให้ผลผลิตลูกดก มีขนาดโต รสชาติดี เป็นที่ต้องการของตลาด แถมยังขายพันธุ์หน่อสร้างรายได้อีกทาง พาไปดูตัวอย่างการใช้ชีวิตแบบพอเพียงของอดีตสสราชบุรีท่านหนึ่งคือดร.บุญมากสิรินาวกุลที่ได้ผันชีวิตครอบครัวมาปลูกกล้วยน้ำว้าสายพันธุ์ปากช่อง 50 ในพื้นที่ 40 ไร่ อยู่ที่บริเวณหมู่ 2 บ้านดอยดิน ตำบลห้วยไผ่ อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี หลังจากที่เลิกราจากวงการเมืองมานานหลายปีแล้ว โดยเมื่อช่วงเดือนเศษๆที่ผ่านมา ราคากล้วยน้ำว้าแพงมากเนื่องจากสวนกล้วยหลายพื้นที่ประสบปัญหาโดนพายุพัดล้มหักโค่น ทำให้ราคากล้วยเกือบทั่วประเทศได้รับผลกระทบ รวมทั้งผู้บริโภคต้องซื้อกล้วยน้ำว้าที่มีราคาแพงจากปกติ ทั่วไปเคยหาซื้อราคาประมาณหวีละ 20-25 บาท แต่ช่วงระยะช่วง 2 เดือนมานี้ กล้วยยอมีราคาแพงมากตั้งแต่หวี 35-60 บาทในบางพื้นที่ พ่อค้าแม่ค้าที่ทอดกล้วยทอดขายจำเป็นต้องลดปริมาณลง บางคนก็ปรับราคาขายขึ้น ทำให้ช่วงนี้ซึ่งอยู่ในช่วงหน้าฝน มีผู้คนสนใจปลูกกล้วยน้ำว้ากันมากขึ้น เนื่องจากเป็นพืชที่ปลูกง่าย โตเร็ว ไม่ต้องดูแลมากนัก เพียงหาจอบหรือชะแลงขุดหลุมให้ลึกพอประมาณ จากนั้นนำหน่อกล้วยสายพันธุ์ดีๆมาปลูก ใช้เวลาประมาณ 1 ปี ก็ได้เก็บลูกกินแล้ว เหลือก็ยังนำไปขายได้ ที่สำคัญลงทุนเพียงครั้งเดียวแต่สามารถแตกขยายหน่อพันธุ์ได้รวดเร็วไม่ต้องลงทุนหาซื้อพันธุ์ใหม่ หน่อก็ยังขุดขายต่อได้อีก
ก็ เคยลองปลูกพวก ผลไม้พวก มะละกอพวกอะไรพวกนี้ไม่ได้ผล ครับมันสู้กล้วยไม่ได้กล้วยนี่ผมมีกอหนึ่งอยู่เนี่ยมันสามารถที่จะเติบโตของมันเอง ในช่วงที่เราไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับมันค่อนข้างสูง
ช่วงนี้ราคาดีด้วยเนาะ
ใช่ค่อนข้างราคาดี
เราเอามาเจ้าแรก ๆ ของราชบุรี
ครับ
แล้วปรากฏว่า ลูกค้าชอบ เพราะว่าหวีใหญ่
เออ
<laughs> คือตั้งแต่โลครึ่งจนถึง2 โลครึ่งเป็นส่วนใหญ่
ครับ
3 โลก็มี3 โลต่อหวี
อืม
แล้วก็ลูกใหญ่
ครับ
แล้วเวลาทอดกล้วยเนี่ยเขาผ่าสาม
อ๋อ
ลูกค้ากินก็ชอบ เนื้อ แน่น แล้วก็หวานอร่อย ไม่แพ้มะลิอ่อน
ช่วงฤดูฝนนี้กล้วยน้ำว้าจึงถือเป็นผลไม้อีกหนึ่งทางเลือกของเกษตรกรหรือชาวบ้านที่สนใจ เนื่องจากเป็นพืชที่ปลูกง่าย โตเร็ว ลงทุนน้อยเพียงครั้งเดียว แต่ได้ผลผลิตไว ขยายพันธุ์เร็ว ขายได้ทุกส่วน ตั้งแต่หน่อ ใบ ลูก หัวปลี ผู้สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ ดร.บุญมากสิรินาวกุล เบอร์โทรศัพท์ 091 545 4425 พันแก้วนุ้ยถ่ายภาพ จันยาแก้วนุ้ย ผู้สื่อข่าว ปัญญาประดิษฐ์เปรมวดี อ่าน ระบบ Artificial Intelligence สำนักข่าว Rat'buri47 รายงาน